วันนี้จะพามากินขนมกรอบกรอบนะคะชื่อร้านอะไรคะแอดมินอ่านออกอา้นอาาค่ะพี่น้องภาษาอังกฤษออกสำเนียงไม่ได้ปันไหดอันนี้บรรยากาศหน้าร้านนะคะของเก่าๆตั้งแต่สมัย

ประมาณว่าสไตล์สไตล์โปรตุเกสนะคะโปรตุเกสเดี๋ยวมาดูบรรยากาศในร้านกันเลยนะคะใช่มันเป็นเหมือนโทรศัพท์รุ่นเก่า ตั้งแต่สมัยอะไรสักอย่างสมัยโบราณเราอะ่ะตอนนี้มีแต่ไอโฟนค่ะอันนี้คือแบบว่าทำสดๆทำโชว์เลยนะคะเนี่ย <c oughs> สั่งยังมาดิ Uh yeah. this this one is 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 that yes, yes, yes. that one? Yeah. Oh, I want to try. Uh, yes. Check one. I I can sit here and and one and, and one egg One egg one one one, one. Yes. One five, two, I I want to try. Uh, how about this? I want to try everything. And oh, this one. Oh, my God. <laughs> oh it's okay, no <laughs> And this one the small one the same the big one. Same but size is not same. Cannot buy, one. Can buy two. But, but inside the same. This is yes, inside the same. Inside the same, so I I I buy the the small one too. Can, can buy different different no have have only one kind. Okay. Right, yeah. one kind, yeah. ah. but but the big one is one is uh, 15 more. Yes, but if you buy small, 10 is two, two. but no, in no, two, 10 is one, but you can buy one, you cannot buy one. Ah, cool. oh, okay, understand mm. it, it's okay. You just, you yes. You just, big or just small? Small. Yes, can and what about inside? Beef. Beef. beef? All the all the beef, right? Yes. Or chicken something? No. How about this beef? All same beef. All oh, the beef or what? No, this one is chicken. Because we are not beef. No, no. I have to try because no, I come to to your shop.

Yes แค่ที่เป็นโอเคแค่เอ่อไอไการ์โอเคจ่ายเงินแบบว่าไม่ต้องใช้เงินสดนะคะใช้การ์ดรูดใช้การ์ดติดเอาค่ะแล้วแค่เติมเงินที่ที่การ์ด แล้วก็จ่ายเงินได้เลยยม่ต้องจน Yes I'm f r o m Thailand เราไม่ต้องจ่ายเงินสดนะคะแค่แค่บัตรที่ที่เราแบบว่าเอาเงินไปเติมมาค่ะประมาณมาเก้า plus g a นะคะแล้วก็ไม่ต้องพกเงินสดสะดวกสบาย มีให h is น e ี่ค y ่ s have you, you have, yeah, I have only o อ i g i n a น cafe and e ะอเนี่นะคะอันนี้ไทยชิคเก้นเหรอมันเรียกว่าอะไรอ่ะแอดมินชิคเก้นเอมาดาชิคเก้นเอมาดาชิคเก้นเอมาดา ฉันจะมากินให้ดูที่เขาทำใหม่ๆเมื่อกี้อะค่ะสดๆอะที่ถ่ายให้ดูอ่ะข้างในก็จะแบบเนี่ค่ะข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ไตล์ปรตุกีสนะคะใครมาเที่ยวนะคะอย่าลืมมากินนะคะอืมมันทำใหม่ๆอะ่ะสดอเหมือนแกงกะหรี่อะ่ะอ,อรอต่อไปอะไรดีคะแอดมินอ่านสิคะแอดมินบีบอะไรคะ ม,มินิบีฟค่ะตัวนี้ค่ะมินิบีฟอันไี้มินิบีฟอืมอืมคือแป้งกรอบมากไม่ต้องไปกินถึงโปรตุเกสนะคะเนี่ย หมาเกาก็มีค่ะอชอบตรงที่เป็นแป้ง่ะแป้งแบบว่ากรอบหอมมากตัวใหม่เลยค่ะเอออันนี้ะอะไรคะคือไม่บอกก็ต้องรู้นะคะเนี่ยเนี่ยค่ะไม่บอกก็ต้องรู้อะค่ะทาดไข่มาหมาเกาไม่กินไม่ได้นะคะ ต้องกินค่ะแล้วก็มีหลายร้านเนาะอาจจะแบบรสชาติก็จะแตกต่างแบบดั้งเดิมอะไรอย่างนี้<ม>ก็จะไม่เหมือนกันก็ต้องลองกินห,หลายร้านดูอะค่ะ<ม>โอเคหวานฉ่ำ <laughs> <laughs> ติดฟันด้วย <laughs> อื้อ กินใหม่ๆนี่แบบกรอบมากเลยค่ะแป้งกรอบแล้วก็หอมฉ่ำมากค่ะต้องกินใหม่ๆนะคะกรอ,อบขอมหอมค่ะแอดมินอันนี้คืออะไรคะแอดมินอันนี้มันเหมือนมะพร้าวอะมะพร้าวแต่ว่าโคโคน,นัะ แป้งมันจะกรอบๆอ,อะค่ะน่าจะเป็นขนมขนมเหมือนขนมทองหยิบทองหยอดบ้านเราถ้าเป็นอะขนมของไทยอะเนาะแต่ว่า,แต,วาแต่ว่านี่มันเป็นเออแต,แต่นี่มันเป็นของของสไตล์โปรตุกีสนะคะโปรตุกีสนะคะมะพร้าวหอมหอมกินให้ดูนะกินให้หมดเลยนะ <laughs> อือ พองฝอยพ oh, <okay. S 1> <laughs> องหยิบพองหยอดพองฝอยอยูย่ในหนึ่งเ,เดียวอหอมมะพร้าวค่ะเนื้อมะพร้าวก็ขน oh. มของหวานของประเทศเขาเนาะ mm hmm. แล้วก็เอาแบบมาเปิดที่มาเก้าอะไรอย่างเงี้ย mm hmm. เพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นเมืองขึ้นของโปรตุเกสไงเพิ mm hmm. ่งจะรับมอบ <c oughs> รับมอบไม่ <c oughs> ไม่กี่ปีที่ผ่านมา ที่เขาคืนให้ประเทศจีนใช่ไหมใช่ไหมแอดมินคุณสวยใช่ค่ะ e i s s i n d c h e r เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเด็กหญิงโชติกาสีมานนะคะจะบอกว่าขนมอันนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงนะคะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ นี่แหละร้านนี้แหละค่ะแอดมินแป๊บหนึ่งค่ะ Wi-Fi แบบว่า Wi-Fi ชั้นเนี่ยช้ามากเลยอะค่ะคุณแอดมินไม่ชิมสักคำเลยหรอคะแอดมินไม่ชอบมันนี่เนื้อนนะหานเบื่อแอดมินมากเลยเอาไวไฟ อ่ะเจอแล้วเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะเอาาระเอร้านนี้นะคะมีต้นกําเนิดจากประเทศอะไรนะชิคอะไรนะคะชิกอะไรนะคะ oh <my> ออกเสียงอะไรนะคะชิกอะไรนะคะชเวสเเมืองที่ตั้งอยู่ภาคเหนือของโปรตุเกส oh. ขนมยอดนิยมนี้ถูกสร้างขึ้น ครั้งแรกในปีพศ2405และมีประวัติยาวนานกว่า150ปีกบแบบดั้งเดิมด้วยไส้เนื้อสับสูตรสมัยใหม่ได้แก่เห็ดและรสชาติอื่นๆอย่างแท้จริง โลโก้ของร้านก็คือลูกกุญแจเห็นไหมที่เราถ่ายตรงหน้าร้านอ, <S 2> <S 2> <S 2> อืมคือโลโก้ของร้านของเขาและของประดับตกแต่งร้านจะมีลูกกุญแจเป็นองค์ประกอบในการออกแบบแห่งนี้นทำ<ล>ด้วยมือภายใต้การดูแลอย่างเข้มงวดของของเชฟเพื่อที่จะแบ่งปันความกรอบ และรสชาติดั้งเดิมของโปรตูเกสให้กับมะเกาย่มีย่มีอ้าวเด็กหญิงโชติกาสีมานพอได้แล้วอ่านแค่สามบรรทัดพอเคยไหมคะสมัยเรียนนะคะคุณครูบอกว่าอ้าวเด็กหญิงก็ขอของออ่านคนละศพชอบก็กดไลค์ซับสไคร กดแชร์คอมเมนต์ได้นะคะฝากกดติดตามอินดี้เอเชียด้วยค่ะเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะออขอบคุณค่ะที่รับชมมิส s ินดี้เอเช